สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิ่มประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2565 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะคะให้กับแม่บ้าน เอาล่ะวันนี้นะคะมีชุดใหม่ของวิสานะคะ ชื่อชุดนักวิจัยแห่งกาลเวลาเนาะหัวฟูมาเชียว <laughs> แม่บ้านว่ามันคล้ายๆอะไรตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างเนาะก็ชุดนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่มองทรงผมเนี่ยแม่บ้านว่าสวยเลยทีเดียวนะคะของวิสาคือนั่นแหละเหมาะกับวิสาดีนะคะ หล่อเท่ไป ก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่งโอ้โหอลังการมากเลยเนี่ยไอ้ลูกแก้วอเวกเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตปิดผ้าคลุมหน่อยนะคะ ปิดผ้าคลุมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดู detail กันหน่อยแล้วก็นี้คาถานะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนทรงผมก็ช่างมันเถอะ <laughs> เดี๋ยวเราไป mix กับอย่างอื่นแทนแล้วกันไม่ก็กดปิดหมวกไปนะคะ หรือถ้าใครชอบแนวเซอร์ๆอย่างนี้ก็จัดไปนะฮะ แล้วก็วันนี้นะคะ ชุดมาเซลนะคะ เป็นเขาเรียกว่าไงดีออกของใหม่แล้วกันเนาะเฉพาะชุดของผู้หญิงนะคะ ชุดมาเซล เป็นชุด เปลี่ยนชื่อชุดก็คือเพิ่มคำว่าคลื่นน้ำเข้าไปนะคะ จะเป็นชุดมาเซลคลื่นน้ำซึ่ง แบบใหม่นะคะคลื่นน้ำเนี่ยจะสามารถปิดผ้าคลุมได้ก็จะเห็นเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลย แต่ว่าสำหรับชุดแบบเก่านะคะ จะชื่อชุดมาเซลเฉยๆนะคะ ซึ่งถ้าใคร มีแบบเก่าอยู่นะคะ ชุดมาเซลก็สามารถเอาไปแลกได้นะคะ เป็นแบบนี้ได้ แต่ว่าย้ำก่อนว่าแลกแล้วไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้นะคะ ก็คือถ้าคุณไม่ชอบหางปลาก็ให้ไปแลกนะคะ เพื่อที่จะปิดผ้าคลุมแล้วเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าถ้าคุณชอบแบบเก่าอยู่แล้วก็ไม่ต้องแลกนะคะ สามารถนำไปแลกได้กับ NPC ที่หมู่บ้านเวเรียนะคะ NPC ชื่อเดี๋ยวนะ เป็นช่างตีเหล็กอะทุกคน ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ ก็คือไม่มีระยะเวลากำหนดนะว่าต้องแลกภายในวันไหนนะคะ ก็คือไม่มีหมดเขตเนาะ แต่ว่าแลกแล้วไม่สามารถแลกคืนกลับแบบเดิมได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูแบบเก่าหน่อยนะคะ ซึ่งยังขายอยู่เนาะ ก็คือจะหมดเขตวันที่ 21 กันยายนนะคะ อันนี้คือแบบเก่านะคะ จะชื่อชุดมาเซลเฉยๆเนาะ ก็นี่นะคะ อันนี้คือเปิดผ้าคลุมก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ถ้าปิดผ้าคลุม มันก็จะมีหางยังมีหางปลาอยู่เนาะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ก็คือแล้วแต่ชอบเนาะ โดยส่วนตัวแม่บ้านชอบทั้งสองแบบอะซึ่งแบบคือแม่บ้านไม่ได้ติดเรื่องหางปลาเลย แต่แบบนึงก็สวยดีเก๋ไปอีกแบบก็แบบเซ็กซี่ขึ้นนะ พูดยาก <laughs> แม่บ้านเองยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ว่าจะแลกหรือไม่แลกก็แต่ถ้าใครเลือกไม่ได้ก็จัดไปเลย2ชุดนะคะ แต่ก็จะจุกๆหน่อยนะคะทุกคน ย้ำอีกทีนึงแบบปิดหางปลาได้จะเป็นคลื่นน้ำนะคะ ปิดหางปลาไม่ได้ก็คือจะชื่อชุดมาเซลเฉยๆเนาะโอเค ต่อไปนะคะ แพ็กเกจชุดพรีเมียมคูณ 6 นะคะ ราคา 2,400 บาท รับไปเลยชุด Awake จุกๆ 6 กล่องนะคะ แล้วก็แพ็กเกจชุดพรีเมียม เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ 2 อันนี้มันต่างกันยังไงอะ คืออันเนี้ยมัน 2,400 ซื้อได้ตระกูลละครั้ง แต่ว่าอันนี้ก็เป็นพรีเมียมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลดราคา 50% เนอะลดแค่ 33% เหลือจาก 4,800 เหลือ 3,200 นะคะ ก็คือจะมี 2 แบบนะคะ อันนี้แบบลด 50% ซื้อได้ตระกูลละ 1 ครั้งนะคะ reset วันจันทร์ตอนนี้คืนนะคะ จะหมายถึงวันที่ 7 กันยานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบซื้อได้ตระกูลละ 5 ครั้งนะคะ ลดแค่ 33% นั่นเอง อ๋อ โอเค เป็นชุดเอาไว้ทั้งคู่นะคะ 6 กล่อง แต่ว่าลดราคาไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียมแบบที่ 2 นะคะ ราคา 600 บาทนะคะ ก็คือสามารถมาเช็คได้ว่ามีชุดไหนบ้างอะไรยังไงเนาะ ซึ่งแต่ละอาชีพเขาจะให้ชุดไม่เหมือนกันนะคะ อย่างของวิชเนี่ยจะเป็นชุดนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดผ้าคลุมหน่อย จะเป็นชุดนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วอาชีพใหม่ๆเนี่ย ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่เศษโนวาคอแซดาคเนียเนี่ยจะเป็นชุดคิเบเลอุสแบบ A นะคะ ก็คือเป็นชุดคิเบเลอุสแบบมีปีกนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวขอหาแป๊บ หาบอเจอ <laughs> ชุดวิชมันเยอะ โอเคไม่เป็นไร นั่นแหละ แล้วก็ตัวอื่นๆก็คือดูรายชื่อชุดได้เลยนะคะ มันไม่ใช่ชุด Awake นะ ก็ไปดูกันดีๆนะคะสำหรับพรีเมียมแบบที่2นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งก็กล่องชื่อคล้ายๆกันแต่ว่านั่นแหละต้องแยกดีๆนะคะ โอเคต่อไปนะคะ แพ็กเกจท้าทายขีดจำกัดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นความทรงจำของช่าง100 อันนะคะ เสียงคำรามของบ้าน 30 อัน แล้วก็มีให้เลือกสุ่มห่อนะคะ หรือว่าจะเป็นความทรงจำของ25 อันนะคะ อันนี้ก็จะลุ้นตั้งแต่สเก็ต30 อันหินครอน แล้วก็จุกๆไปถึงความทรงจำช่าง 200 อันเลยนะคะ ส่วนนี้ก็เลือก fail stack ว่าจะเอา 30 40 หรือจะไปสุ่มนะคะ ใน fail 10 ถึง 40 อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีให้เลือกเก็บความทรงจำหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลือกกันดูนะคะ ตัดสินใจกันได้เลยว่าจะเอาวันไหนนะ ต่อไปแพ็กเกจท้าทายขีดจำกัดแบบที่2นะคะ ได้รับไปเลยความทรงจำของช่างจุกๆ 200 อันนะคะ เสียงคำรามของบาน 60 อันในราคา 2,381 บาทนะคะ แล้วก็ มีห่อหินครอน ขีดจำกัดที่1 เดี๋ยวนะคืออะไรอ่ะ มันเป็นสุ่มหินครอนเหรอ อันนี้เป็น fail stack 60 กับกล่องที่พอเหมาะนะคะ อันนี้ก็คือให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะว่าจะเอาอะไร ห่อหินคอนมหัศจรรย์4อันที่ให้เราน่าจะแบบเป็นกล่องสุ่มหินคอนอาจจะไม่แน่ใจใครรู้คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้เลยนะคะ แพ็กเกจเสริมแกร่งรายสัปดาห์นะคะ อันนี้ราคา 242 บาท รับไปเลยความทรงจำของช่าง 20 อันนะคะ แล้วก็ห่อ หินดำเวทมนต์บริสุทธิ์ 15 อัน แล้วก็ห่อเวทมนต์สมบูรณ์ 5 อันนะคะ อันนี้ก็คือให้เลือกไม่ใช่ห่อขอโทษเป็นหินดำเวทมนต์อะไรก็คือเลือกบริสุทธิ์หรือสมบูรณ์นะคะถ้าเป็นบริสุทธิ์ก็15อันถ้าเป็นสมบูรณ์ก็คือ5อันนะคะแล้วก็มีโบนัสสินค้าโบนัสเป็นสเกลความทรงจำ20อันนะคะต่อไปแพ็กเกจหินคอนรายวันนะคะราคา16บาทนะคะรับไปเลยหินคอน50อันนะคะ แล้วก็โจโจกับผองเพื่อนเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะลดราคาเหลือ532บาทรับสัตว์เลี้ยงไปเลย2ตัวนะคะจะเป็นสัตว์เลี้ยงรุ่นที่1นะคะก็จะมีสุนัขคูบิวนะคะอันนี้จะเป็น คือเลือกได้2ตัวแต่ว่ามันจะมีน้องโจโจเนี่ยเป็นนกออกมาด้วย1ตัวนะคะรวมแล้วทั้งหมด3ตัวนะคะก็คือได้นกแน่นอนเนี่ยนกกลมๆตัวแดงๆเนี่ย1ตัวแล้วก็เลือกได้อีก2ตัวนะคะเลือกซ้ำได้ด้วยนะอ่ะก็จะมีสุนัขคูบิวมีเม่นนะคะมีหมีขั้วโลกมีแมวป่าจันทรา3สีเลยนะคะซึ่งแมวป่าแต่ละตัวคือต่างกันแค่สีแต่หน้าตาไม่เหมือนกันแล้วก็ความพิเศษของแมวตัวนี้คือยิ่ง tier สูงจะยิ่งตัวใหญ่ขึ้นนะคะถ้าใครเป็นสาวกแบบชอบตัวใหญ่ๆก็ต้องจัดแมวนี้นะก็คือจะมี3สีเนาะ โอเค ต่อไปค่ะแพ็กเกจท้าทายมาฝีเท้าจัดนะคะราคา252บาทนะคะรับไปเลยใบเป็นทักษะพาหนะ6ใบนะคะแล้วก็เลือกไปเลยว่าจะเอาอันไหนเนาะก็คือของอเวกมา10อันอันไหนนะคะ ก็คือเดี๋ยวนะใบอเวกมาอันนี้เหมือนอันนี้คุ้มอยู่นะเพราะว่าใบอเวกมา1ใบก็คือ60บาทเนาะ60คูณ6ก็เป็น360ใช่ปะ เกก็อันนี้ก็คือเหลือ256บาทนะก็คือคุ้มค่ะเพราะว่าโอเคมันลดไปเยอะพอสมควรเลยแล้วก็อันนี้นะคะระฆังทองท้าทายขีดจำกัดนะคะราคา92บาทนะคะเป็นระฆังทองที่ เดี๋ยวนะขอดูก่อน ก็คือได้เซิร์ฟเดียวไม่มีอะไรโอเคใช่ไหมก็เป็นระฆังทองลดราคาแหละจาก460บาทเหลือ92บาทนะคะแล้วก็ พรองคามาซิลที่แข็งแกร่งนะคะ15วัน ราคา300บาทนะคะแล้วก็มีคัมภีร์โอมบุญก็คัมภีร์ดอกอะไรพวกนี้นะฮะให้นะฮะ โอเคก็ช่องฮอตนะคะก็ยังขายอยู่นะ20บาทนะคะใครสนใจอะไรอย่าลืมมาจดจดจ้องจ้องซื้อกันไปเยอะๆนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวดูซิมันเป็น อ่ะอันนี้นะคะไม่ใช่แพ็กเกจซื้อ1แถม1เนาะแต่ว่าก็เป็น กล่องเพิร์ลนะคะราคา 3,500 เอคอยก็จะได้รับไปเลย 3,650 เพิร์ลนะคะแล้วก็มีคูปองลดราคา 20% ให้แล้วก็มีกล่องหินคอนที่มหัศจรรย์นะคะนี่ไงห่อหินคอนที่มหัศจรรย์ก็ลุ้นตั้งแต่หินคอน50อันถึง 2,000 อันนะคะ ซื้อได้ตระกูลละ1ครั้งนะส่วนอันนี้เป็นแพ็กเกจเอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อ แพ็กเกจ 7,000 เอคอยหรือว่า 7,000 บาทนั่นเองนะทุกคนก็ จะได้รับไปทั้งหมด เท่าไหร่ แม่บ้านเริ่มงง เดี๋ยวนะ ก็คือเหมือนเป็น2อันใช่ปะถ้าก็คือเสีย 7,000 ซึ่งโบนัสมันก็คือ 3,650 ก็จะเป็นคูณ2ก็จะเป็นได้เพิ่มมา300ก็คือจ่าย 7,000 บาทได้ทั้งหมด 7,300 เพิร์ลนะคะ แล้วก็คูปองลดราคา 20% แล้วก็ห่อหินคอยมหัศจรรย์2ห่อนะคะ โอเค ก็ไม่ได้เป็นแพ็ค1แถม1อะไรนะจ๊ะทุกคน ก็ถ้าใครจะเติมเยอะๆอยู่แล้วก็มาเติมแพ็คนี้ก็คือคุ้มอยู่นะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้คิดจะเติมอะไรก็ผ่านไปก่อนได้ค่ะ โอเค ชุดลดราคาชุด เดริกชิลของอาร์เชอร์นะคะ เหลือ600 บาทแบบพรีเมียม แล้วก็ พวกชุดอาวิกต่างๆนานายังลดราคาอยู่นะ ก็คือมันชุดนี้คือขายถาวรนั่นแหละแม่บ้านย้ำอีกทีหนึ่งชุดมาริโรแบงกับนาวิกนะคะ ขายถาวรแต่ว่าตอนนี้คือยังลดราคาอยู่นะคะ ลดจนถึงวันที่ 21 กันยายนเลย แต่ว่าพวกอาชีพใหม่ๆจะไม่มีนะอย่างดาคาเนียอย่างเงี้ยก็คือไม่มีเนาะ อย่างแบบ เสียใจ แต่โนว่ากับคอแซนี่มีแล้วเนาะ เศร้า สงสัยคงต้องรอต่อไปนะคะ อ้าวล่ะวันนี้เสียเงินหรือไม่เสียเงินให้กับอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับแม่บ้านได้นะคะ ไม่กัดค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้ออย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อ บ๊ายบาย